สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม mark breaker gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ในช่วงของการวิเคราะห์ชุดกาชาเข้าใหม่วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเซต Fashion Stroller ซึ่งจะมีความน่ารักสดใส และมีออปชันที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านเติมเกม จูปิโกช็อปครับ โดยสำหรับกาชาแฟชั่นเซต Fashion Stroller นี้นะครับจะประกอบไปด้วยแฟชั่น สี่ ส่วนด้วยกันครับ นั่นก็คือส่วนหัว ส่วนปาก ส่วนหน้า แล้วก็ส่วนชุด ดังนั้นนะครับเซตนี้เนี่ยก็จะไม่มีในส่วนหลังนั่นเอง เอาละครับ เรามาเจาะลึกความสามารถของแฟชั่นในแต่ละส่วนกันเลย เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกครับ นั่นก็คือส่วนหัวกับ Stylish ครับโดยในส่วนของออปชันนั้นก็จะช่วยเพิ่ม พี เดฟ นะครับเป็นจำนวน สิบหก หน่วย เพิ่มค่า เอส ที อาร์ เป็นจำนวน สี่ หน่วย เพิ่มค่า วิทเป็นจำนวน สิบ หน่วย เพิ่ม P damage แล้วก็ M damage อย่างละ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม Healing Receive Effect นะครับเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม Ignore P Def แล้วก็ Ignore M Def นะครับอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับในทุกๆ เจ็ด เลเวลที่ตัวละครของเราเนี่ยอัพขึ้นมาก็จะสามารถสร้างความเสียหาย แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจากบอสเนี่ยได้เป็นจำนวน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในตอนนี้นะครับตัวละครส่วนใหญ่ของผู้เล่นเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่เลเวลประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นก็จะสามารถสร้างความเสียหายแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจากบอสเนี่ยได้ที่ประมาณอย่างละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวละครับ ทีนี้เราจะลองเอาหมวกที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันเนี่ยมาลองเปรียบเทียบกันดูบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่หมวกใบแรกครับ นั่นก็คือ Rabbit Ear Hat โดยสำหรับหมวกใบนี้นะครับ ก็จะยังคงตอบโจทย์สำหรับใครที่จะต้องเอาค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยมาคำนวณรวมกันเพื่อสร้างความเสียหาย อย่างเช่น Biochemist สาย Acid Bomb หรือว่า Paladin สาย Grand Cross ก็จะยังคงสามารถใช้หมวกใบนี้ต่อไปได้อยู่แต่สำหรับใครนะครับที่เป็นสาย skill แต่ไม่ต้องใช้ค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค เนี่ยมาคำนวณรวมกัน อีกทั้งนะครับก็ยังเน้นในเรื่องของการล่าบอสเป็นหลักหมวก Stylish Cap เนี่ยก็จะตอบโจทย์กว่าขึ้นมาเลยทันที ต่อกันที่หมวกใบที่สองนะครับนั่นก็คือ Bunny Hat โดยสำหรับหมวกใบนี้นะครับจะมีจุดเด่นที่เหนือกว่า Stylish Cap เนี่ยอยู่ สอง อย่างด้วยกัน นั่นก็คือมีความสามารถในการ Crowd Control ศัตรูอย่างการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตาบอด อีกทั้งนะครับลักษณะการใช้งานเนี่ยก็อาจจะกว้างกว่า เพราะว่ามีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ทุกขนาดเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ แต่หมวก Stylish Cap เนี่ยก็จะได้เปรียบอยู่ สอง เรื่องครับ เรื่องแรกนั่นก็คือในเรื่องของการเอาไปใช้ล่าบอสกินขาดอย่างแน่นอน และด้วยความที่บวกค่าวิทนะครับเป็นจำนวน สิบ หน่วย รวมไปถึง Healing Receive เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการยืนรับ damage เนี่ยก็ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยละครับ และสำหรับหมวกใบสุดท้ายนะครับที่จะหยิบมาเปรียบเทียบนั่นก็คือ White Lily หมวกจากตู้กาชาก่อนหน้านั่นเอง โดยภาพรวมแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า White Lily เนี่ยสามารถที่จะใช้งานเป็นวงกว้าง แล้วก็น่าจะทำ damage ได้ดีกว่า รวมไปถึงบางคนนะครับที่บิวตัวละครมาเป็นสาย skill และต้องการในส่วนของ Global Cooldown เนี่ย White Lily ก็มีให้ครับ ดังนั้นหากใครที่ใส่หมวกใบนี้อยู่แล้ว และไม่ได้ต้องการความสามารถในการยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือว่าเน้นในส่วนของการล่าบอสมากจนเกินไป ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องทำการเปลี่ยนมาเป็น Stylish Cap ครับ ต่อกันที่แฟชั่นชิ้นที่สองนะครับนั่นก็คือ Stylish Glasses โดยในส่วนของ option นั้นก็จะช่วยเพิ่มค่า พี เดฟ นะครับเป็นจำนวน สิบหก หน่วย สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยลด damage ที่จะได้รับจากผู้เล่นด้วยกันนะครับลงเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มค่า P damage แล้วก็ M damage อย่างละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลด global cooldown นะครับเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม all attribute นะครับอย่างละ สาม หน่วย และหากใครนะครับสามารถที่จะทำการตีบวก สิบสอง ได้ เมื่อทำการโจมตีนะครับก็จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับที่จะช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนาน สิบ วินาที แต่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะมี cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีด้วยกันครับ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับแฟชั่นที่มีอยู่ในปัจจุบันกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ชิ้นแรกครับ นั่นก็คือ Black Wing Monocle โดยสำหรับแฟชั่น สอง ชิ้นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน แต่ก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าการที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหาย แล้วก็ลดความเสียหายจาก monster ประเภท Demi Human ลงเนี่ย ข้อดีก็คือนอกจากจะเอาไปใช้กับผู้เล่นด้วยกันได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเอาไปใช้กับ monster แล้วก็บอสได้ด้วย แต่การที่ Stylish Glasses เนี่ยระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่าเป็นการสร้างความเสียหายกับผู้เล่นเท่านั้น ดังนั้นนะครับจึงไม่สามารถที่จะเอาไปใช้เพิ่ม damage ให้กับพวก monster หรือว่าบอสประเภท Demi Human ได้นั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีนะครับด้วยความที่ Stylish Glasses เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่ม P damage M damage ลด global cooldown และหากทำการตีบวก สิบสอง ได้ก็ยังจะช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ให้อีก โดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังไงซะ Stylish Glasses เนี่ยก็จะยังคงน่าใช้งานกว่าอยู่ดีครับ ส่วนแฟชั่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อย่าง Floral Elven Ear ซึ่งเป็นแฟชั่นจากตู้กาชาก่อนหน้านะครับ ถ้าสรุปโดยภาพรวมก็คือหากใครที่เป็นสายโจมตีเวท และต้องการทั้งในส่วนของค่า Fix Cast Time แล้วก็การเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องทำการตีบวกเยอะ ก็จะยังคงสามารถเลือกใช้แฟชั่นชิ้นนี้ได้อยู่ แต่หากใครนะครับต้องการในส่วนของ Global Cooldown อยากจะเน้นในเรื่องของการสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นอาชีพที่ต้องเอาค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยมาคำนวณรวมกันเพื่อสร้างความเสียหาย Stylish Glasses เนี่ยก็จะตอบโจทย์กว่าขึ้นมาในทันที แต่ก็มีข้อแม้ว่าจะต้องทำการบวกให้ได้อย่างน้อยเนี่ยที่ระดับ สิบสอง ด้วยนะครับ มาต่อกันที่แฟชั่นส่วนที่ สาม ครับ นั่นก็คือ Grey Mask โดยสำหรับออปชันนะครับ ก็คือจะช่วยเพิ่มค่า พี เดฟ เป็นจำนวน สิบหก หน่วย เพิ่มค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงลดความเสียหายที่ได้รับจากมอนสเตอร์ประเภท Demi Human เนี่ยลดลงได้อีกด้วยอย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ช่วยเพิ่ม All Attribute นะครับอย่างละ สอง หน่วย หากเราทำการตีบวก สิบ ได้นะครับ ก็จะช่วยลด Global Cooldown เป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ และหากเราทำการตีบวก สิบสอง ได้นะครับ ก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่เป็นไร้ธาตุเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งก็ยังจะช่วยลดความเสียหายที่ได้รับจากไร้ธาตุลงได้อีกด้วยเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ มาลองเปรียบเทียบกับแฟชั่นที่มีอยู่ในปัจจุบันกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่แฟชั่นยอดนิยมอย่างเมียวเมียวไปที่น่าจะมีคนใช้ในปัจจุบันเนี่ยเยอะมากๆ เราจะเห็นได้ว่าออปชันของแฟชั่นทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันพอสมควรเลยทีเดียว ก็จะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นั่นก็คือในส่วนของการเพิ่มค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ที่ Grey Mask เนี่ยจะให้มามากกว่าที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ก็จะยังมีอีกหนึ่งเรื่องครับ นั่นก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ขนาดกลางของเมียวเมียวไปกับการสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human จาก Grey Mask ซึ่งความแตกต่างกันก็คือการสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ขนาดกลางเนี่ยจะกว้างกว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นมอนสเตอร์รวมไปถึงบอสตัวแรกๆเนี่ยก็มีขนาดกลางค่อนข้างที่จะหลายตัวพอสมควร แต่พอเปลี่ยนมาเป็นการสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human เนี่ยก็จะแคบลงค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ถึงแม้ว่าจะเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันได้นะครับ แต่มอนสเตอร์แล้วก็บอสที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยหากเทียบกับมอนสเตอร์ขนาดกลางแล้วค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียว เรื่องสุดท้ายเลยที่จะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของการลด global cooldown นั่นเองครับ แฟชั่นทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยมีความสามารถในการลด global cooldown ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่ Grey Mask นั้นบวกแค่ สิบ เนี่ยเราก็ได้ออปชันนี้มาแล้ว แต่สำหรับเมียวเมียวไปนะครับต้องบวกไปถึงระดับ สิบห้า กันเลยทีเดียว จึงจะได้ความสามารถนี้มาสรุปเลยนะครับก็คือโดยภาพรวมเนี่ย Grey Mask อาจจะทำ damage ได้ดีกว่า แต่ลักษณะการใช้งานเนี่ยก็อาจจะแคบกว่าเมียวเมียวไปนิดหน่อยครับ ส่วนแฟชั่นอีกหนึ่งชิ้นที่มีออปชันใกล้เคียงกันมากๆนะครับนั่นก็คือ Star Sparkler นั่นเอง เป็นแฟชั่นที่มีออปชันในการสร้างความเสียหายแล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากมอนสเตอร์ประเภท Demi Human เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่า Star Sparkler นั้นจะมีตัวเลขที่มากกว่านะครับอยู่อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ด้วยความที่ไม่ได้มีความสามารถในการเพิ่มค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค รวมไปถึงการลด Global Cooldown เนี่ยก็น้อยกว่า Grey Mask นะครับ สุดท้ายแล้ว Grey Mask เนี่ยก็น่าสนใจกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ แล้วก็มาถึงแฟชั่นส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือส่วนชุดนั่นเอง นั่นก็คือแฟชั่น Stroller โดยสำหรับ option นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลด damage กายภาพ แล้วก็ damage เวทที่ได้รับลงอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม เอช พี Recovery นะครับ เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ Healing Effect อีกเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Healing Receive Effect นะครับ เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รวมไปถึงความสามารถในการช่วยเพิ่ม All Attribute อีกอย่างละ สาม หน่วย สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือเมื่อใช้ skill อะไรก็ได้นะครับ ก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะช่วยเพิ่ม Healing Effect นะครับ เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องยาวนาน สิบ วินาที แต่ เอฟเฟกต์ นี้เนี่ยก็จะมี cooldown อยู่ที่ สิบสาม วินาทีนะครับ โดยภาพรวมนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า Fashion Stroller นั้นค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้กับสาย support เป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น High Priest หรือว่า Bard Dance เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สามารถเอาไปใช้งานได้เพราะนอกจากจะเพิ่มในส่วนของ Healing Effect ที่จะทำให้การฟื้นฟูพลังชีวิตนั้นเพิ่มได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้ว ก็ยังจะช่วยทำให้ยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เพราะถึงแม้ว่าชุดนี้นะครับจะไม่ได้บวกในส่วนของค่า Vit หรือว่าค่า Def แบบตรงๆ แต่การที่เรานะครับได้ในส่วนของ เอช พี Recovery รวมไปถึง Healing Receive Effect ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยยืนได้ดีมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเองเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับชุดที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ชุดแรกครับนั่นก็คือ Fancy Knight โดยในส่วนของชุดนี้จะมีความสามารถในการเพิ่มค่า พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค รวมไปถึงความสามารถในการลด damage กายภาพ แล้วก็ damage เวทที่ได้รับลงเนี่ยที่ค่อนข้างเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือ Fancy Knight เนี่ยจะเน้นหนักไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายมากกว่า ในขณะที่ Fashion Stroller นั้นก็จะเน้นไปที่เรื่องของการยืนรับ damage แล้วก็ความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้แทนนั่นเองครับ ส่วนแฟชั่นอีกหนึ่งชุดอย่าง Flower Elf จากตู้กาชาก่อนหน้านะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Fancy Knight ครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเพิ่มค่า พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ลด damage กายภาพ แล้วก็ลด damage เวทที่ได้รับลง โดยในส่วนของตัวเลขนั้นก็เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าชุด Flower Elf เนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหาย โดยเฉพาะสำหรับใครนะครับที่เป็นสายสร้างความเสียหายระยะประชิดเนี่ยชุด Flower Elf จะดีมากๆ แต่สำหรับชุด Fashion Stroller นั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายมากนักนะครับ แต่ด้วยความสามารถที่หาไม่ได้จากชุดอื่นๆ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับแท้งแล้วก็ support ในปัจจุบัน ดังนั้นหากอาชีพทั้งสองสายนี้นะครับได้ชุดนี้ไปใส่เนี่ยก็จะสามารถดึงเอาประสิทธิภาพออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ครับ สรุปนะครับสำหรับกาชาแฟชั่นเซ็ต Fashion Stroller นี้ต้องบอกเลยครับว่าดีในทุกส่วนจริงๆ โดยเฉพาะในส่วนของชุดนะครับค่อนข้างที่จะเหมาะกับ High Priest แล้วก็ Dancer เป็นอย่างมาก ส่วนอื่นๆนะครับนั่นก็คือส่วนหมวกส่วนหน้าแล้วก็ส่วนปากนั้นก็ดีไม่แพ้กันครับ แต่ว่าก็อาจจะดีกับตัวละครตามสายอาชีพที่แตกต่างกันออกไป ก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามความสามารถของแต่ละสายอาชีพเลยนะครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการวิเคราะห์ชุดเซตกาชาเข้าใหม่ Fashion Stroller นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม mark breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ